Tesla Model Y Juniper นะครับ Launch series LR นะครับ RSR Best i Jouge นะครับผม อันนี้เป็นคลิปแรกนะครับที่ทำการถ่ายทำ2วันนะครับผม ไปนะครับ ฟืบโค้งด้วย โอ้ย โคตรผ่าน สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมากับเจ้า Tesla Model Y Juniper นะครับ Launch series LR นะครับผมตัวนี้จะมาทำการใส่นะครับกับตัวชุดนี้ครับ RSR Best i Jouge นะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ เป็นเวอร์ชัน2นะครับตัวนี้เนี่ยจะสามารถใช้ได้ทั้ง 3 และ Y นะครับผมไม่ใช่แค่ 3 อย่างเดียวหรือ Y อย่างเดียวนะจะ 3 และ Y แต่จะแยกแค่ว่าเป็นตัวขับ C กับขับ 2 เท่านั้นนะครับผมเพราะฉะนั้น ตัวนี้สบายๆครับ มั่นใจว่านุ่มแน่นอนนะ เจ้าของเนี่ยเคยใส่ตัวหนึ่งมาแล้วนะครับ เป็นยี่ห้ออื่นแล้วมีปัญหาคือว่า ขับมาพอใช้ได้แหละ แต่เสียงดังนะครับ ก็เลยเจ้าของเลยคุยไปคุยมาก็เลยเขาขอคืนเงินก็เขาก็คืนเงินเลยนะครับ แล้วก็กลับมาหาเรานะครับ มาใส่ตัวนี้ครับเจ้า RSR Best i Jouge ตัวนี้ครับผมเดี๋ยวเราไปใส่กันดูยอมรับว่ายังไงใส่ไปเนี่ยนุ่มแน่นอนเพราะเราใส่ไปหลายคันแล้วนะครับ กับตัวเจ้า RSR Best i Jouge ครับผม
Show me the way, break my chains. Show me the way, set me free. Show me the way, break my chains. Show me the way, set me free.
อันนี้เป็นคลิปแรกนะครับที่ทำการถ่ายทำ2วันนะครับผมวันแรกที่ใส่ไปวันนั้นนะครับ ก็คือใส่ไปแล้วก็ไปขับก่อนนะฮะแล้วค่อย ขับมาครบขับให้ครบ1,000 โลนะครับแล้วกลับมา setting ใหม่ปรากฏขับมาครบ1,000 โลครับสิ่งที่เปลี่ยนไปของคันนี้เยอะมากเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเปลี่ยนอะไรบ้างครับผม ทะเบียนเดิมนะครับไม่เปลี่ยนนะครับแต่สิ่งที่เปลี่ยนครับนี่เลยโอ้โหเบรกมาเต็มนะครับผมใส่มาแล้วนะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับผม เจ้าของบอกสุดมากนะฮะนี่ฮะใส่หน้าหลังเลยนะครับ แล้วก็นี่ฮะล้อครับ Air v i l a c นะครับผมเป็นล้อเบานะครับ เจ้าของบอกโอ้โหโคตรเบาจริงๆครับมีเจ้าของเขาก็คุยกับผมแหละว่าแบบ Air v i l a c ดีไหมแรงต่างหลายๆอย่างนะครับ ก็บอกว่าเฮ้ยมันดีจริงมันเบามันแรงต่างเนาะ เนี่ยก็วันนี้นะครับครบรอบ 1,000 โลนะครับจริงๆเกินมาหน่อยนะด้วยเกิน1,000 โลเนี่ยก็เลยมา setting ใหม่นะครับเดี๋ยวเรา setting ให้เสร็จนะครับ แล้วก็เจ้าของบอกมันสูงมาหน่อยยุ่งโยกมาหน่อยนะครับ ปรับลงนิดนึงนะครับ ปรับลงเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลองวิ่งกันครับว่ามันจะดีขนาดไหนครับ ตอนนี้นะครับทำการ setting เสร็จแล้วนะครับผมมาลองวิ่งในซอยเนี่ยลองลงหลุมนะโยกทีละทางนี่รถไม่โยกเลยนะ
Yes!
ถือว่าดีมาก จริงผมว่า Y Juniper ทำช่วงล่าง setting มาดีกว่า Y เดิมอยู่แล้วด้วยนะส่วนหนึ่งแต่ทีนี้ในเรื่องของโช้คอ่ะมันยังนิ่มไปมันยังย้วยไปนะครับพอมาใส่ RSR Best i Jouge นี่กลายเป็น happy ตอนนี้ผมว่าขับแล้วโคตรดีว่ะรู้สึกเลยว่ามันดีกว่า Y เดิมเยอะอะเพราะ Y เดิมมันจะโคลงๆเนาะใช่ไหมลำส่วนใหญ่จะโคลงๆหน่อยบ้างอะไรเงี้ยยังมีบ้างแต่คันนี้ไม่มีโคลงเลยอ่ะหลังจากใส่ sway bar ไม่ต้องใส่แล้ว <laughs> Y เดิมต้องใส่ sway bar นะ Y นี้ไม่น่าต้องใส่นะดู Y นี้ดูทรงน่าจะดีเดี๋ยวลองไปเร็วความเร็วสูงๆบ้างว่าเป็นยังไงครับผมมาครับตอนนี้มาลองบนถนนนะครับผมอ๋อมอไซค์เยอะซะงั้นโอเคเดี๋ยวลองบนถนนนะครับเดี๋ยวจะลองขึ้นสะพานนิดนึงมอไซค์โธ่เฮ้ยเนียนอะแต่ด้วยความที่เราไม่ได้เร็วมากนะโอ้โหแรงว่ะเพราะว่าโอ้ลงสะพานมาไม่เด้งเลยเนาะไม่มีเด้งไม่เลยอะคือแบบยุบแล้วก็ปุ๊บแล้วคือแต่นุ่มนะนุ่มเลยแล้วก็แบบ work คือคันนี้เขาเป็น Launch series นะครับเพราะนั้นเขาจะมี Extra Boost นะครับ Extra Boost คือจะทำให้ความแรงของเขาอะแรงเท่าโมเดล3 เทสซี่ผมเลยทั้งที่เขาเป็นโมเดล YLR นะแต่กลายเป็นว่าแรงเท่า 3 LR เลยก็คือความแรงเขาเร็วขึ้นอีกประมาณ 0.5 วิครับน้องบอกว่า work แล้วก็เมื่อกี้ลองขึ้นสะพานนะขึ้นคอสะพานอะไรต่างๆเอ้ยมันโอเคมันนุ่มมันแรงต่างมัน feeling มันดีอ่ะผมว่ามันดีมากอ่ะเฮ้ยอันนี้ happy อ่ะเดี๋ยวลองเข้าโค้งแรงๆนิดนึงนะครับตรงนี้ฟึบโอ้โหเนียนกริบเนียนกริบนะครับเฮ้ยเนียนกริบอ่ะคือเข้าโค้งเนียนเนียนมากเดี๋ยวข้างหน้ามีสะพานสูงนะครับดูกันว่าสะพานสูงอันนี้คือเทียบเท่ากับซอย13ตรงพัฒนาการนะด้วยความที่อ่อนนุชมันไม่ค่อยมีที่วิ่งให้เราวิ่งเนาะ <laughs> อ่ะตอนนี้ลองดูอ่ะปึ๊บเฮ้ยโอเคไปนะครับปึ๊บโค้งด้วยโอ้ยโคตรผ่านสบายอ่ะคือไม่ได้รู้สึกว่ารถเอียงไม่ได้รู้สึกรถเอาไม่อยู่ทุกอย่างเนียนหมดนะครับแจ่มมากรับรองเจ้าของ happy แน่นอนครับวันนี้เรียบร้อยนะครับกับการจะปรับตั้งเจ้า RSR Best i อยู่ใน Tesla Model Y Juniper นะครับ Launch series นะครับผมต้องบอกเลยว่าคลิปนี้ถ่ายทำหลายวันมากไม่ใช่อะไรถ่ายวันติดแล้วก็มาถ่ายทีวันที่เขาปรับตั้งใหม่อีกรอบนะครับเพราะว่าลูกค้าไปใส่ล้อมานะครับใส่เบรกมาแล้วก็ครบ1,000 โลแล้วต้องมากลับมาจูนใหม่นะครับผมตอนนี้ทำการจูนใหม่แล้วลูกค้าบอกว่าเอาลงนิดนึงนะครับนี่กำลังสวยเลยนะดูเห็นไหมสอดนิ้วเข้าไปได้นะครับข้างหน้าข้างหลังข้างหลังก็สูงนิดนึงนะครับผม คือบอกเลยว่าทรงนี้สวยมากนะครับ ลงตัวมากกับ Model Y Juniper นะครับ ขับเร็วๆแน่นอน เจ้าของบอกเลยว่าตั้งแต่วันที่ใส่ไปนะครับ เข้าโค้ง 160 ตรงทางด่วนรามอินทราครับ เข้าโค้ง 160 ได้เลยงั้นตอนนี้ผมว่าเกินเพราะว่ารถมีการปรับให้เตี้ยลงนิดนึงนะครับ เพื่อลดต้องเรียกว่าอะไรนะ จุดศูนย์ถ่วงจะต่ำลงนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้รถจะยิ่งหนึบกว่าเดิมอีกแน่นอนนะครับผมเจ้าบอกว่าสูงไปอันนี้ขอลงมาขนาดนี้กำลังดีนะครับ บอกเลยว่า ทรงอย่างเงี้ยจัดทรงยังไงก็สวยนะครับผม ถ้าใครสนใจนะครับกับ RSR Best i Jouge นะครับใน Tesla Model Y Model 3 นะครับ ติดต่อ PLF ได้เลยนะครับผม
Subscribe to my channel.